เป็นกันไหมครับ เวลาอายุมากขึ้น ระบบการขับถ่ายพัง นานๆถ่ายที สะสมไปนานๆ กลายเป็นริดสีดวง คนในครอบครัวยังไม่กล้าบอกเลยครับตอนนั้น แต่ที่ผมกล้าบอกในวันนี้ เพราะผมเจอทางออกดีๆครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยหายขาดจากริดสีดวง เพราะผมทานตัวนี้ครับ เพชรสังฆาตสมุนไพรปราบริดสีดวง ผมทานตัวนี้แล้วหายจริง เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกที่ทานเลยครับ ทานไปกระปุกแรกแหละ รู้สึกเลยครับว่าริดสีดวงเนี่ยหดตัวลง การขับถ่ายได้ง่ายขึ้น ถ่ายคล่อง ถ่ายสะดวก ไม่มีเลือดออกเวลาถ่าย ตอนนี้ผมไม่ทรมานอีกแล้วครับ นั่งก็ไม่ต้องกลัวเจ็บ เรื่องการที่เคยถ่ายเป็นเลือด ตอนนี้หายสนิทเลยครับ แถมยังปลอดภัย ได้รับมาตรฐานอีกด้วย ในราคาที่ย่อมเยา ที่ใครๆสามารถซื้อได้ ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องผ่าตัด และที่สำคัญไม่ต้องเสียเวลาพักฟื้น ผมอยากให้ทุกคนที่เป็นริดสีดวงได้ลองซื้อมาทานครับ เพื่อจะให้ริดสีดวงเนี่ยหายไป เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผมครับ